กีฬารวมๆกับแชมป์พีรพลครับเปิดฉากกันด้วยบาสเกตบอล NBA กันก่อนนะฮะคือแต่ละฤดูกาลจะมีประมาณ 30 ทีมแต่ละทีมต้องแข่ง 82 เกมและ 16 ทีมที่ดีที่สุดก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายหรือที่เราเรียกกันว่า Play Off 16 เหลือ 8 8 เหลือ 4 4 เหลือ 2 จนกระทั่งเหลือ 1 ทีมที่เป็นแชมป์นะครับตอนนี้ก็ผ่านเข้ามาสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นครับว่ากว่าจะเข้ามาถึงรอบนี้มันยากจริงๆและรอบยิ่งลึกเล่นยิ่งแรงเกมนี้มีทั้งหลังกระโดดบินหลังฟาดพื้น อัดกันเต็มที่คลีฟแลนด์คาวาเลียซึ่งนำโดยทางด้านเลบรอนเจมส์ตอนนี้นำชิคาโกบูลส์กระทิงเปลี่ยวอยู่ 3-2 ขออีกแค่เกมเดียวคลีฟแลนด์จะเป็นทีมแรกที่เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศมันสุดฟินจัดไป คลีฟแลนด์ในชุดเข้มครับนำอยู่ 3-2 เกมบุกมาเจอกระทิงเปลี่ยวชิคาโกบูลส์เลบรอนเจมส์แหกชูดสวบฮะชิคาโกนี่เกมนี้แพ้ตกรอบเลยนะครับเดริกโรสยัดเข้ากลางพาวกาโซ ยัดลงไปฮะ กระทิงคึกแล้วครับดันเลวี่ใส่ผ่านให้จิมมี่บัตเลอร์โหนสองมือซะและจับตาดูช็อตนี้ให้ดีช็อตเด็ดช็อตเสียทริสตันทอมสันครับเฮิร์นเว เสี่ยงตายทำไป13แต้มคนเดียวดูฮะดูครับคุณผู้ชมครับเบอร์13ทำ13แต้มโอ้ โห นี่แหละครับ NBA Playoff รอบนี้มันโหดรอบนี้มันมันรอบนี้มันแรงบุกเข้าไปโดนโอ้โห ชัปเปอร์ครับโดนมิโรทิชฟาดคอเข้าไปเต็มๆนี่คือความเข้มข้นครับบอกเลยฮะเกมมันเดือดนะฮะ เข้า10นาทีสุดท้ายคลิฟแลนด์ยังคงนำอยู่เดลาเวโดวาสเปนพิวครับ คลิฟแลนด์กันนำไปแล้ว20กว่าแต้มแล้วดูเอมาชัปเปอร์ดูลูกนี้โอ้โหคลิฟแลนด์ชิวๆเลยฮะชนะไป 94-73 นี่แหละครับสุดยอดฮะเลบรอนเจมส์เข้าไปแล้วนะฮะในรอบรองจากบาสมาเรื่องของฟุตบอลหลังๆฟุตบอลนี่มีเรื่องปวดหัวเยอะนะฮะหลังๆนักบอลจะมีการปิดปากคุยกันแบบนี้ครับเพราะว่าบางครั้งไปด่ากันนะฮะไม่ต้องการให้กล้องจับภาพได้หลังๆแย่ลงไปอีกครับเพราะมีปัญหาเรื่องของบอลบอยบอลบอยหน้าที่คืออะไรครับเวลาลูกบอลออกเนี่ยนะฮะบอลบอยมีหน้าที่จะส่งบอลกลับไปให้เขาเล่นต่อแต่ว่าหลังจากเกมที่ยูเวนตุสบุกไปยันเรอัลมาดริดและถีบเรอัลมาดริดตกรอบไปนั้นมีปัญหาเรื่องของบอลบอยซึ่งตอนนี้ดังไปทั่วโลกเกิดอะไรลองดูฮะ นี่ฮะยูเว่ในชุดฟ้านะครับบุกไปทางขวาได้ลูกเตะมุมนะครับและเดี๋ยวดูเด็กเก็บบอลของเรอัลมาดริดฮะ ไม่ยอมให้บอลนะครับเพราะกลัวว่าทีมตัวเองในชุดขาวจะลงมาตั้งเกมรับไม่ทันเอาง่ายๆก็คือพยายามจะถ่วงเวลานะครับ คนพากย์พูดเลยนะครับว่า silly boy หรือประมาณ เจ้าเด็กโง่นะฮะ เรอัลมาดริดก็ตกรอบนะครับคุณผู้ชมครับคนกลางๆก็อาจจะสะใจและนี่คือบอลบอยที่ไม่น่าเลียนแบบและควรต้องปรับปรุงตัวด่วน คุณผู้ชมครับนอกจากมีวิชาพละแล้วก็ควรจะมีวิชาสอนน้ำใจนักกีฬาด้วยและที่สำคัญที่สุดครับจะไปด่าเด็กอย่างเดียวไม่ได้ต้องโทษผู้ใหญ่นะครับบางครั้งเวลาเด็กทำอะไรแล้วผู้ใหญ่บอกเอ้ยดีเนี่ยเท่อันนี้แหละครับเราต้องบอกว่าอะไรควรและไม่ควรเพราะครั้งการให้ท้ายจะทำให้กีฬาเป็นสิ่งที่ไร้ค่าทันทีเห็นอย่างนี้เศร้าสุดๆนะคุณผู้ชมครับ